ค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะ เคจะต้ม เอ่อ ต้มส้มพุงปลาหัวปลาช่อนนะคะ ใส่มะเขือปู่นะคะ ก็มีมะเขือปู่ค่ะ มะขาม ข่า ตะไคร้ หอม หอมแดงนะคะ แล้วก็ใส่ใบผักชีฝรั่ง ใบมะกรูด อ่า พุงปลา หัวปลา ใส่เห็ดนะคะ เห็ดชิเมจิ แล้วก็ใส่น้ำปลาร้าพัชไลเคีย ขาดไม่ได้คือผงนัวหรือผงชูรสนะคะ ต้มกันเลยนะคะ ตั้งหม้อแล้วนะคะ ใส่น้ำลงไปประมาณครึ่งลิตรค่ะ มะเขือปู่ประมาณ เอ่อ สองขีด มะขามหนึ่งก้อน ก้อนเล็กๆ ตะไคร้สองต้น พริกชี้ฟ้าแดงสิบเม็ด หอมหนึ่งหัว ใส่ลงไปเลยค่ะ เดือดแล้วนะคะ ต่อจากนั้นค่ะ หัวปลาพุงปลาช่อนนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ประมาณหนึ่งกิโลค่ะ ตัวใหญ่ พุงใหญ่ แล้วก็เห็ดชิเมจินะคะ ประมาณหนึ่งขีด ปรุงรสเลยค่ะ ด้วยน้ำปลาร้าพัชระเคียเองค่ะ สี่ช้อนแกง ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ ถ้าอยากจะได้เค็มก็เดี๋ยวค่อยเติมเกลือหรือว่าน้ำปลาก็ได้ ผงนัวและผงชูรสครึ่งช้อนกาแฟค่ะ ใส่ลงไป เพิ่มความอร่อย สุกแล้วนะคะเพื่อนๆ ผักชีฝรั่งค่ะ แล้วก็กะเพรานะคะ ผักชีฝรั่งห้าใบ เอ่อกะเพราสิบยอดค่ะ ใส่ลงไปเลย แล้วก็ตักเสิร์ฟได้เลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆ ต้มส้มหัวปลาช่อนพุงปลาช่อนใส่มะเขือปู่นะคะ มาทานด้วยกันค่ะ